สันธนะลั่นดำเนินคดีทนายเดชาขอคุยแม่แตงโมตัวต่อตัวจะแจ้งความผมเหรอ ความคืบหน้าคดีแตงโมล่าสุดวันที่ 12 เมษายน นายสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลได้เดินทางมายังสภ.เมืองนนทบุรีเนื่องจากทราบมาว่าแม่แตงโมจะมาแจ้งความดำเนินคดีนายสันธนะข้อหาหมิ่นประมาทล่าสุดนายสันธนะลั่นดำเนินคดีทนายเดชาโดยสันธนะพูดล่าสุดขอคุยกับแม่แตงโมตัวต่อตัวลั่นไม่ได้หาเรื่องยืนยันว่าการเดินทางมาในวันนี้ไม่ได้มาหาเรื่องเนื่องจากทราบมาว่าแม่แตงโมจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับตนฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาดังนั้นจึงต้องเดินทางมาที่สภ.นนทบุรีการที่แม่แตงโมแจ้งความตนตนก็ไม่ทราบว่าเป็นความคิดของแม่เองหรือไม่หรือว่าไปฟังใครแต่ตนก็พร้อมที่จะสู้คดีหากแม่มีการฟ้องตนตนได้ขออนุญาตแม่แตงโมไปว่าสะดวกจะคุยกับตนสัก5นาทีหรือไม่โดยเป็นการคุย2คนไม่มีบุคคลอื่นซึ่งตนต้องการจะถามแม่แตงโมในบางประเด็นว่าเคยทราบมาก่อนหรือไม่และแม่แตงโมได้ตัดสินใจอย่างไรแต่ถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับใดๆจากแม่ของแตงโมนายสันธนะเผยอีกว่าตนไม่มีความประสงค์จะแจ้งกล่าวหาคดีใดๆกับทางแม่แตงโมแต่สำหรับทนายเดชาตนต้องดำเนินคดีเพราะทนายเดชาได้พูดพาดพิงถึงตนหลายครั้งก็แลกกันไปซึ่งตนได้รวบรวมพยานหลักฐานไว้แล้วตนทราบดีว่าตนกำลังต่อสู้กับอำนาจลี้ลับที่มองไม่เห็นแต่ตนก็ยินดีที่จะทำและตนก็ทำในส่วนของตนมาตลอดส่วนใครจะเอาตนไปโยงกับใครตนไม่สนใจสิ่งที่ตนทำเพียงเพราะตนต้องการความยุติธรรมให้กลับคืนสู่สังคมโดยเฉพาะคดีแตงโมซึ่งในวันนี้ตนได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้แล้วทั้งกรณีที่แม่แตงโมกับกระติกจะแจ้งความดำเนินคดีกับตนโดยตนระบุไว้ในบันทึกประจำวันว่าถ้าหากทั้งสองท่านคือแม่แตงโมกับกระติกมีการแจ้งความตนตนจะไม่หลบหนีและตนพร้อมต่อสู้คดีและขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาทั้งนี้นายสันธนะกล่าวว่าสิ่งที่ตนกังวลคือวิธีการที่บางคนจะเอาคนมาแจ้งความตนแล้วจะทำให้ตนหยุดในคดีนี้นั้นตนขอบอกเลยว่าจะไม่เป็นผลอย่างแน่นอนเพราะเรื่องพยานหลักฐานที่ตนดำเนินการอยู่นั้นทางเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเองก็ยังไม่ได้ดำเนินการให้ตนเพราะถ้าหากเป็นหลักฐานที่สำคัญในคดีแล้วไม่มีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ท่านนั้นก็ต้องรับผิดชอบด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ